ใครโดนเกรียน ใครโดนโกง แวะดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครกำลังมองหา ไอ ดี ROV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเอง พี่มีทางเลือกสำหรับคนพอมีกำลังซื้อ แนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขาย ไอ ดี เกม ROV เพจดี รีวิวเยอะไม่โกง ผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คน ไอ ดี ให้เลือกเริ่มต้นแค่ สามสิบ บาท ฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เนี่ยเพียบ และใครที่เบื่อ ไอ ดี ตัวเองอยากขายรีบใช้เงิน ติดต่อแอดมินต้น ที พี เจ็ด และรับเงินไปได้เลย
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย เอาละครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อว่า Premier Pass นะครับ เก้าสิบเก้า คูปองมันชื่อว่าเอา skin ไหนคุ้มที่สุดวันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนั่นเองนะครับ ก็ราว สิบ กว่าวันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะ ก็ Premier Pass เป็นการซื้อ Premier Pass ในราคา เก้าสิบเก้า คูปอง แล้วก็ล็อกอินให้ครบ เจ็ด วันนะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ของรางวัลดังนี้ทุกคนขออนุญาตสักครู่นะครับผม Premier Pass นี่ไง ล็อกอินครบ เจ็ด วันนะครับ แล้วก็สามารถแลกไอเทมได้เลยนะ สมมติซื้อ Premier Pass จะได้เป็นสีม่วงแบบนี้แล้วก็ไปแลกได้เลยทั้งคัมภีร์พิเศษ หนึ่ง อันนะ skin เช่า First Love ของอ่า Violet นะครับ แล้วก็ skin ของ Bright skin ของ Razer ของอ่าไอรินะครับ แล้วก็สมมติครบ เจ็ด วันจะได้เป็นตราเชิญ skin ก็คือสามารถเลือกได้หนึ่ง skin นั่นแหละนะถ้าถามว่าเอา skin ไหนคุ้มที่สุด ส่วนส่วนตัวนะมองว่าเป็น skin ของอ่าไอรินะครับคุ้มที่สุดแล้ว เพราะว่าเหมือนไอริจะเป็น skin เดียวที่มีเอฟเฟกต์ skin เนาะของผมเนี่ยมีไวโอเลตทุกคนแต่ว่าเหมือนไวโอเลตผมเนี่ยมันเคยมีปะวะเนี่ยเป็น skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin นะ limited สีเขียว แห้งๆเลย skin นี้นะครับของไบค์นี่เหมือนจะไม่มีเหมือนกันนะนะครับไบค์นี่อยู่ในโหมด assassin เนาะเหมือนพยายามเล่นนะครับไบค์เนี่ยผมนี่ก็ไบค์เนี่ยวะอุ้ยนี่ก็เทพโพดนี่เป็น skin เล็บๆตุ้ยนี่เป็นสีเขียวเหมือนกันนะผมล็อกกี้สันนะฮะแพงไปจริงนะครับเก้าสิบเก้าคูปองนะแพงไปอยู่ดีนะผมเออแพงไปเก้าสิบเก้าคูปองแพงไปไปนะครับต่อไปเป็น skin ของไอรีเนาะไอรีผมก็ไม่ค่อยเล่นทุกคนเพราะว่ามี skin นี้ผมจะเล่นทำไมล่ะครับ นี่โคตร cool <laughs> ถ้าบอกว่าได้มาเก้าคูปองทุกคนจะเชื่อไหมมันจะไม่เชื่อนะทุกคนไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อกินไม่เคยเหลืออร่อยเหลือเฟือ skin ไอริอ่าเรเซอร์ไหนวะไอริเรเซอร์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 นี่เป็น skin ระดับ limited สีม่วงนะฮะก็คือ skin ที่เปลี่ยนเอฟเฟกต์ skin เป็นสีเอฟเฟกต์ skin นั่นเองนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่า skin ของไอรีเนี่ยเป็น skin เดียวที่มีเอฟเฟกต์ skin เนาะก็ไม่แนะนำสำหรับ skin อื่นนะครับก็สมมติจะซื้อเนี่ยก็ limited สีม่วงของไอริไปเลยให้จบๆไปเลยนั่นเองนะครับประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับก็เดี๋ยวผมไปพาทุกคนไปดู skin ไวโอเลตแล้วกันเผื่อทุกคนแบบ พี่แล้วแบบโมเดลในเกมของ Violet เนี่ยมันเป็นยังไงครับพี่เผื่อจะได้ลองจัดดูอะไรเงี้ยได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกัน นะเดี๋ยวผมไปเข้าไปดูในเกมให้ดูนะเพราะว่าผมเชื่อว่า main Violet หลายคนเนี่ย นะครับชอบ Violet กันพอสมควรนะนะ นะครับแล้วก็ skin Violet แต่ละ skin เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยตอนนี้ผมไม่มี skin Violet สัก skin นะมองว่า skin Violet เนี่ยค่อนข้างหายากมากเลยนะครับผมแล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างแพงนะ <laughs> จริงนะไม่ค่อยมาขายแบบราคาถูกๆห้าสิบคูปองนะนานทีนะ นะครับอันนี้เป็นโมเดลในเกมสำหรับ skin นี้ของ Violet นะฮะเอฟเฟกต์ warp ไม่มีนะเอฟเฟกต์ warp มี skill หนึ่งเอฟเฟกต์ธรรมดาก็เป็นแบบปกตินะครับแต่ว่าชุดเนี่ยโมเดลมันจะหัวเหลื่อมนิดหน่อยนะหัวเหลื่อมนิดหน่อยนะ skill หนึ่งกลิ้งไปโบะโบะนี่เอฟเฟกต์ skill แบบโล้นๆทุกคน ดอมเป็นปกติทุกคนปะแต่ว่าจะเป็นแค่โมเดลนี่นะครับมีผ้าพันคอที่มันยาวออกมานั่นเองนะครับผมเฟียวนะ โบ้ง โบ้งเข้าไปโบ้ง โบ้งโบ้ง โบ้ง นี่ประมาณนี้ทุกคนสำหรับ skin นี้ของอ่า Violet นะครับก็ไม่ค่อยถืออะไรหรอกผมแนะนำไอดีสดสุดละถ้าจะเอานะถ้าจะเอานะครับผมแต่ถ้าใครจะซื้อจริงๆก็ไม่แนะนำทุกคน <laughs> ไม่แนะนำจริงนะครับรอกิจกรรมต่อไปพวกกล่อง skin หรือว่ากล่อง skin ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มันจะสุ่ม skin ให้คุณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แหละก็เอา skin นั้นพวกกิจกรรมแบบนั้นดีกว่านะครับก็ไม่แนะนำนะสำหรับใครที่ยัง อ่าไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับก็ไม่แนะนำนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันใครดูจบคอมเมนต์นะครับว่าหนึ่งหนึ่งสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไม่เจอกันคลิปหน้า เจอกันครับผมบ๊ายบาย